สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ พามาพบกับ แคมรี่ Toyota ปี 2002 เครื่อง 2.4 อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ เป็นปี 2002 นะครับ สภาพโดยรวม สวยงามครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นรถบ้าน อยู่กรุงเทพนะครับ รถอยู่กรุงเทพ ถ้าใครสนใจก็มาดูไปด้วยกันนะครับ หรือถ้าใครดูจบแล้วชอบก็โทรสอบถามกับเจ้าของนะครับ นัดพูดคุยทดลองขับเจรจาต่อรองราคานะครับ รถอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ แม็กก็แต่งมานิดหน่อยนะครับ สภาพสวยท้ายก็สมบูรณ์นะครับ หน้าสมบูรณ์ ไฟอาจจะยังหมองๆนะครับ ไม่เงาไม่ใส ก็ค่อยไปเก็บงานไปค่อยไปว่ากันนะครับ มุมบนขวาสุดซ้ายสุดตรงเป๊ะ ไฟตรงนะครับ ถือว่าโอเค สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ แบบนี้ เสมอกันเป๊ะเลย มาดูภายในบ้างนะครับ เป็น เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นลายไม้แอร์หลัง ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ต้องเป็นไม้3สี และที่สำคัญข้างหลังก็จะมีม่านไฟฟ้านะครับ ก็ถ้าใครสนใจมาดูแล้วถ้าชมแล้วชอบก็ต้องไปจัดครับ วิ่งมาน้อยอยู่นะครับ เขาแจ้งมาเป็นตัวนี้เป็น ABS Airbag นะครับ วิ่งมาประมาณ 180,000 นะครับ ก็ต้องไปดูว่า สมบูรณ์จริงหรือเปล่า ใช้งานได้จริงหรือเปล่า ถ้ามีเพื่อน หรือมีช่างที่รู้จักไว้ใจก็ชวนกันไปดูนะครับ จะได้รถที่ดีเอามาใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับ ราคาที่เปิดมา 139,000 บาท ก็ต้องไปเจรจาต่อรองนะครับ ชอบหรือไม่ชอบ แบบไหนอย่างไรก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเลย ส่วนผม ก็ทำหน้าที่เป็นผู้เสาะหามาให้พี่น้องได้ชมนะครับ ส่วนการตัดสินใจ ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณและความชอบแล้วล่ะครับ อย่างที่เคยแจ้งไปนะครับ ถ้าได้รถประมาณ 130,000 140,000 เอาไปใช้งานโดยที่ไม่ต้องผ่อน อันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ถ้าใครสนใจ ก็ มาดูเลยนะครับ ไปดูเลยนะครับ ทดลองขับก็จะรู้แล้วว่ามันจริง มันดีจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบก็โทรเลยนะครับผม สอบถามราคากันคุยกันนะครับ ก็หน้าเดิมๆนะครับ ไม่มีชนนะครับ สมบูรณ์สวยงามนะครับ มุมซ้ายมุมขวาด้านหน้า เดิมๆหมดครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ โทรเลย รถอยู่กรุงเทพ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมคลิปด้วยดีเสมอมานะครับ ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ หรือถ้าใครจะช่วยดูโฆษณาให้สักวันละตัวก็ยังดีนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลย ไว้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถที่ถูกใจนะครับ เอานี่ไงครับ เนียนๆสวยๆเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบโทรเลย